สวัสดีครับสองอีสานริมมูลน้องพี่น้องเนาะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยู่หากินเก่าพี่น้องมาทอดแห หาอยู่หากิน ถึงมาหอดมาแล้วลงน้ำหรอก บรรยากาศที่เก่าครับท่าน้ำ คลองน้ำแม่น้ำไอ้ ห้องตะเพิ่ม ทางไปป่อมประจุนนะพี่น้องโอ้ บรรยากาศ ระหว่างคลองไปป่อมประจุน โอเคครับเราจะถอดตามน้ำลงไป ถ้าเบิ่งผลงานนะพี่น้องเราจะมีผลงานซ้ำไหน จะมีผลงานมาฝากพี่น้องซ้ำไหนโอเคครับติดตามครับ ลองดิ ปัดแรกแหกมัน มีฝูงปลาบ่ ลุ้นกันนะพี่น้อง ลุ้นกันเด้อ มีปูมีปลาบ่ <laughs> ลุ้นซอยนี้พี่น้อง ลุ้นซอยกันเด้อ ยังได้แห เงียบแท้พี่น้อง โอ้ ลุ้นซอยกัน แหกับบัวแตกมันในดอกมันแหลก แหขาดที่เอามาเลยพี่น้อง คือแหขาดตัวนี้เป็นตัวแหขาด มันเป็นยังไงแหขาด ตัวนี้เขาเอามาลองซื้อ มาลองนำถอยประเทศแหเนาะ หลังจากเขาสอมไปแล้วเป็นยังไง โอเค ที่มีปลากดทะเลให้น้อง ตัวหนึ่งสองตัว โอเคครับเก็บปลา เก็บปลาเห็นป่ะเนาะ โอเคครับเก็บปลา วานไปแล้วพี่น้อง วานไปแล้วจะหลุนว่าไม่มีวะ ปลากระบอกหน่อยวะ อยู่บ่อยู่ ปลายังต่ำตุกตักตุกแตกตุกแตก ปลากระบอกหน่อยต่ำวะ โอเคครับพี่น้องลุ้นกันเลย ลุ้นซอยนี่ลุ้นซอยอีสานในมูลนะ นี่ปลาต่ำอยู่เลยพี่น้องแต่มันจะหลอดป่ะ หรือปลาหน่อย มันต่ำค่อยๆ ยกยกยก โอ้ปลานี่มันต่ำ ตะกับ โอ้ปลาตะกับเนี่ยต่ำฝูงปลาตะกับ 3-4 ตัว3 ตัวโอเคครับเก็บปลาครับ ฝูงปลาตะกับเนี่ยต่ำงอก มีปลาต่ำนะพี่น้อง ลุ้นกัน ลมก็แห้งเลยพี่น้องเด้อ ถ้ามีเสียงลมเสียงหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อ หาอยู่หากินมันเลือกบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาด้นสดนะเฮาหาแบบสดๆเฮาบ่ได้ไป อันนั้นนะบ่ได้เตรียมตัวบ่ได้เตรียมการหยัง จะมีปลาต่ำนะพี่น้องแต่ว่าจะอยู่บ่อยู่มาลุ้นกัน แหก็แหเก่าแหที่ขาดมันนะ ต่อแล้วมาก็บ่ดีปานใดดอก เอาผมว่าแก่มือมัน เพราะถ้ามันอันนั้นนะ มันลุ้นกันว่าจะได้บ่ โอ้ปลานี่บ่ต่ำ <laughs> แล้วก็บอกหน่อยก็ปรากฏหน่อยก็ต่ำ แล้วไปยังเป็นกดหน่อย 2-3 ตัวโอเคครับเก็บปลาครับ มีกุ้งพี่น้อง <laughs> ติดมาจอมตัวนึง กุ้งตัวนึง จะมีอยู่ตัว หลอด <laughs> ปลาแตบ <laughs> ติดข้างๆ ปลาแตบ ติดข้างๆพี่น้องโอเคเก็บปลาครับ เอาหมด มีกุ้งน้ำ เสร็จละกุ้ง หลอดออกเสร็จละโอเคครับเก็บกุ้งครับ ของเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย อย่าของ มาสิเป็นปุ่มสิใครนะพี่น้องโอ้หลอดหมดละ โอ้ยนี่ยังเกิดขึ้นพี่น้อง ขึ้นมาไหน มาไหนนี่ มันจังไดเนี่ย มันจังไดเนี่ย มันเกิดจังขึ้น มันเกิดจังขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง โอเคครับเอาขอฟังก่อนเด้อดูน้ำกัน เฮ้ย งานเขาพี่น้อง หมานอะไรวะ เจอจังหวะยัง <laughs> โอ้ย ขนาดเหี้ยน้ำมันออกหลายเด้อพี่น้องแตกสดๆจนเหี้ยมันตาห่าง โอเคครับขอฟังก่อน โอ้ยหูจุดแล้วหูจุดแล้ว โอ้ย หูจุดแบบนี้ก็ โอ้ยฮารากาฮารากา นี่ครับเก็บกุ้งมันเด้อพี่น้อง คุณน่ะมีหอดกุ้งกุลาหันไปแบบนี้ กุลาก็มี กุ้งหน่อยเต็มอัญญะเลยพี่น้อง เจอบานนี้ก็โอ้ย อีพ่ออีแม่ นี่ครับเก็บปลาเอาเก็บกุ้งครับโอ้มันเฮ้ย เรือหลาย โอเคพี่น้องมาลุ้นกัน ตำแห้งตำลายอยู่นะตึกตักตึกตักตึกตักเลยนะดูดูดูมันตำ ดูกุ้งมันตำพี่น้อง มันไล่มาให้เขาไล่ให้ มันหมานเด้อพี่น้อง เสียงเรือโอ้ มาแล้วพี่น้องมา ส่วนก่อนเอาส่วนก่อน ส่วนกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ไปเบิดละ แหมันนั่นนะ ทีไอ้แหมันห่างพี่น้อง ต้องตีแหบๆไว้ ต้องแหบให้มันจอมๆไว้ข้างหน้าพี่น้องอันนั้นหลอดว่าซั่นเห็นบ่ หลอดลูกดักลูกดักลูกดัก โอเคครับเก็บกุ้งครับเต็มอัญญะคือเก่า เห็นบ่โอเคครับเขาไปเก็บกุ้ง โอ้ออกหมดเลยพี่น้องแหมันห่างหลายมันก็ออก กูอยากเก็บทำบันได อ๋อนี่ครับ คนน่ะปลากุ้งมันออก โอเคครับเก็บปลาเก็บกุ้ง โอเคครับเต็มปัญญาคือเก่า ไม่ต้องเห็นว่า เนื้อกุ้ง โอเคครับเก็บปลาเก็บกุ้งครับ ลุ้นมาลุ้นกัน ลุ้นกันคือเก่าพี่น้องโอ้ออกไปแล้ว โอ้แหออกเบิดแล้วพี่น้อง มันเป็นจังไดแหโอ้กุ้งโบรา กุ้งโบรา กุ้งโบรากุ้งน้อย โอ้ยแหขาดพอดี โอ้ได้แมงดา <laughs> โอเคครับเขาฟังนะ โอเคครับเก็บกุ้งเก็บปลา เขาฟังครับ โอ้ยขาหลุดหมดแล้วเนาะมันออก แหก็บ่ค่อยดีนะ แหขาด โอเคครับเก็บกุ้งมา โอเคครับเก็บกุ้งเก็บปลากันเต็มอัญญะกัน <laughs> โอเคครับเห็นบ่ ลุ้นกันดีครับพี่น้อง สิมีอีกบ่ สิมีอีกบ่ <laughs> กุ้งหน่อย ตัวเดียวนี่บ่ กุ้งมันจะเป็นสีมันจะดีดขึ้นทั้งถึง แต่แหปัญหาตอนนี้โอ้แหบ่แตกมัน แหบ่แตกยังได้อยู่เว้ย โอเค เสือกดงมันพอดีไง โอเคครับเก็บกุ้ง นี่ก็กุ้งนั่นแหละพี่น้อง โอเคครับเก็บกุ้งครับ ข้างในอันยะเลย ทายบ่เบิดเด้อพี่น้อง บางบาทก็ทายบางบาทก็บ่ทาย อย่าสับสนว่า อยู่หอดบ้านก็ได้หลายแท้ว่ะ เอาอันนั้นจังซี่เนาะ อิหยังปลากระบอก ว่าอิหยังหลอด ทำยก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  นี่กระบอก ช่วงนี้เน้นกุ้งพี่น้อง กุ้งมันมีราคากว่า พวกปลาเขาบ่ได้สนใจเลย โอเคครับ กุ้งก็บ่ต่ำพุ่นน่ะมันหลอดออกไปเบิดพี่น้องเลย โอ้ยบ่ทันมันเป็นกุ้งอันนั้น ตัวหน่อยนำแหละ คือบ่เข้า โอ้ว่าแต่กลับมากวน โอ้นี่บ่กอกแหมันนั่นวะ พี่น้อง ใส่กุ้งกุลาสองตัวโอเค เจอต่อพี่น้องเจอคอน เจอใหม่มันนั่นขาดจะขาดแหเพียวยังโอเคครับเก็บ เออ มาแล้วมาแล้ว โอเค ยังโตแล้ว ทั้งสี่ก็พอได้ลุ้นแล้ว เห็นปะ แต่กุ้งนั่นแหละ กุ้งมันเล่นน้ำบ่ นี่โอเคพี่น้องกุ้งกุลาก็มี มาโอเคขึ้นบ้านเราแล้ว เขาฟังบัน หลายอย่างสี่ก็ต้องเขาฟังโอ้ยโดดนี่ นั่นเอ้ยโอ้ยจะป่าพอเรือ โอ้มันตัวหน่อยวะ หลอดว่าละกุ้ง มันเป็นจังซี่พี่น้อง แหมัน น่ะมันบอกหลอด กุ้งมันหลอด ตาห่างโหนโอ้แห ว่าแห3 เซนมาสู่แห2 เซนเครื่องบ่ได้อีกดิส่ง โอ้ เอียงล่ะ ปลายังโอเคครับเก็บกุ้งเก็บปลา อ่ะพอได้ยังอยู่ กุ้งพี่น้องกุ้ง ลุ้นกันอยู่ หลอดเบิดเลยน้องเอ้ยแห ตามทางไหนมันก็หลอด โอ้ยกลับเข้ามา กลับมายังไงก็กลับโอเคครับเก็บกุ้ง มากุ้งสองสาม โอเคครับเก็บกุ้งเก็บปลา เห็นบ่ กุ้ง อีสานริมมูลเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เราไปทอดแหหาปลามา ปลากดทะเลปลาตะกับ ประมาณ 4-5 โล แล้วก็มีกุ้ง 2 โลกว่า กุ้งแม่น้ำแน่กุ้ง ขาวแน่ โอเคครับผลงานประมาณนี้ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจส่งอีสานริมมูลให้คลิปดีๆมาฝากพี่น้องต่อไป ขอบคุณครับที่รับชมกุ้งครับกุ้งเต็มหม้อเลย <laughs> อันเนี้ย กดปตะกับ กุ้งครับ น้ำโอ้เขาจะใส่ของ ใครอีสานนิมนต์เนาะพี่น้องเนาะเขาก็ทอดแหมาแล้ว ก็กุ้ง เฮ็ดบ่เบิดหรอกก็เฮ็ดพอซ้ำมากินก่อน กุ้งน้ำจิ้มแล้วก็หมูย่าง ลิ้นหมูย่าง นี่ที่เด็ดกันนี่ครับปลากด ทะเลย่างปลากับปลาตะกับย่าง กด นี่ แซ่บๆพี่น้องย่างบ่เบิดหรอกเพราะว่าเขาย่างแค่พอกินนะพี่น้องเขากินไปแค่คนสองคนเอง โอเคพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ มีมาเขาก็หามาเขาก็กิน บ่ได้หาก็บ่ได้กินบ่มีเงินซื้อคือเขาหรอก <laughs> โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ